ก็ต้องขอสวัสดีด้วยนะครับผมจะมาประกาศขาย Xbox นะครับ เครื่องนี้นะครับ ยังใช้ได้แน่นอนครับผมมือสองนะครับ มือสองผมเริ่มราคาที่ 8,500 บาท แถมแผ่นเกมให้ 20 แผ่นครับผม อาจจะมีบวกลบกันบ้าง 20 แผ่นเนี่ยนะครับผม มีเกมทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขับรถรถแข่ง หรือว่าจะเป็นเกมแนวเครื่องบินรบไซไฟแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เกมแนว stealth แบบเกมนักฆ่าประมาณแบบ Hitman Assassin's Creed 3 เกมบูแอคชั่น Devil May Cry เกม Open World Sleeping Dog เกมสำหรับเด็ก Lego แล้วก็ Naruto แล้วก็เกมผจญภัย Open World Tomb Raider นะครับผม เกมพวกนี้คือเล่นได้หมดเลยนะครับผม นี่เป็นแค่เกมเบื้องต้นนะที่มีมาให้พวกนี้คือ เกมที่ ยังไงก็ต้องแถมให้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครมี PlayStation 3 แล้วเบื่อ ก็ แลกกันได้นะครับผมเอามาแลกกันได้ผม สนับสนุนอย่างยิ่งให้แลกกันเลยนะเพราะว่าผมอยากเล่น Play 3 บ้างนะครับ นี่ครับ เห็นสายนี่ไหมครับ ผมซื้อแยกมา ในราคา เท่าไหร่เอ่ย 1,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับ มันเป็นเหมือนกับแบต นี่นะครับ นี่ครับสายต่อเป็นอย่างนี้ เอามาต่อเข้ากับตรงนี้ ถ้าเกิดกดปุ่มข้างหลังออกมา นี่ก็จะไม่มีฐาน จะเป็นแบบ นี่ครับของเริ่มต้นที่เขามีมาให้ นี่นะครับ เป็น ใส่ถ่านแบบนี้ นี่ครับ ก็จะใส่ลงไป ตรงนี้ พอใส่ลงไปแบบนี้ปึ๊บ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  แล้วก็กดลงไปให้แน่นปึ๊บก็โอเคได้แล้วนะครับแต่แบบนี้ผมถ้างั้นผมก็จะแถมให้ด้วยแล้วกันนะครับ แบบนี้นะครับผมก็จะแถมไว้ให้ด้วยแล้วกัน คือว่ามันใช้สำหรับผมนะมันใช้ไม่ค่อยติดผมเลยเปลี่ยนเป็นแบบ ใช้แบตเตอรี่แบบนี้แทนนะซื้อสายแบบนี้มาเนี่ยนะครับเขาจะแถมแบตเตอรี่ด้วยสายที่ต่อตรงนี้ครับ เขาจะแถมแบตเตอรี่แบบนี้มาด้วยนะครับผม แบตเตอรี่ก็ใส่เหมือนกันครับเอามาต่อข้างหลังนี้นะฮะ แล้วก็กดลงไปครับ แล้วก็ตั้งต่อสายนี้ เข้าไปตรงรูนี้นะครับผม ถ้าเกิดผมลืมบอกไปก็ถ้าเกิดอยากจะเล่นแบบไร้สาย เพียงแค่กดปุ่มนี้ครับ กดลงไป ปุ๊บก็จะได้นะครับ ส่วนสายนี้ก็ ถ้าเกิดใส่แล้วไม่ค่อยผิดถ้าเกิดใส่แล้วไม่ค่อยตรงก็ ขออภัยด้วยนะครับผมมองกล้อง ผมมองในจากกล้องอยู่แล้วผมใช้กล้อง iPad ด้วยนะครับ iPad จอใหญ่ แน่นอนครับมีเกมฟอร์มยักษ์อย่าง Dead Space 3 แน่นอน อยู่นี่นั่นเองนะครับ Dead Space 3 ก็มีครับ ถ้าเกิดผู้ติดต่อสั่งซื้อ อยู่ในละแวกจังหวัดนนท์ก็ เดี๋ยวผมจะนัดให้มาเจอกันนะฮะอย่างอาจจะนัดให้มาเจอกันที่เซ็นทรัลแล้วก็มาติดต่อซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรกันได้ที่นั่นนะครับ เบอร์โทรที่ติดต่อผมได้นะครับ 0850554829 นะครับผม โทรมาได้ตั้งแต่ 5 โมงเย็นนะถ้าเกิดเป็นวันธรรมดานะครับวันธรรมดาโทรมาตั้งแต่ 5 โมงเย็นยันถึงตี 1 ตี 2นะครับ ถ้าเกิดวันเสาร์อาทิตย์โทรมาได้ทั้งวันเลยครับผม ผมสะดวกที่จะไปแลกเปลี่ยนอะไรก็ได้ก็ที่นนทบุรี ทั่วนนท์เนี่ยแหละครับ บางบัวทอง นี่เป็นบ้านอีกหลังนึงของผมนะนานๆผมจะไปทีก็ประมาณแบบ เสาร์อาทิตย์นึงอย่างเงี้ยก็จะไปทีนึงนะครับ ถ้าเกิดติดต่อจังหวัดนนท์ก็วันธรรมดาผมเลิกเรียน กลับมาบ้านก็อาจจะ ออกไปเอามาเอา Xbox แล้วออกไปเจอกันที่นั่นที่นี่ที่นี่ที่นั่นได้เลยนะครับผม ก็โอเคนะเบอร์ติดต่ออย่าลืมนะครับ 0850554829 นะครับผม แผ่นเกมแถมให้แน่นอนอยู่แล้วครับผมแล้วก็เล่นได้แน่นอนถ้าเกิดเล่นไม่ได้ผมให้เอามาคืนเลยครับผมแล้วก็เอาเกมคืนเอาเงินคืนได้เลยนะครับผม แล้วผมก็มีอีกเครื่องนึงที่ประกาศที่จะขายนะครับ คือ Nintendo DS Lite นะครับผม เผอิญว่าตอนนี้มันไม่ได้อยู่แถวๆนี้ด้วยนะสิ งั้นเดี๋ยวผมจะทำเป็นอีกคลิปนึงแล้วกันครับ Nintendo เกี่ยวกับ Nintendo นะฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมนี่ครับของที่จะแถมให้ มีนี่แล้วก็สาย ต่อนี่นะครับ แล้วก็เกม แผ่นเกมที่ต้องแถมให้แน่นอนนะครับ แล้วก็ อาจจะแถม พวก figure ตัวการ์ตูนอะไรประมาณนี้นะครับตัว โปเกมอนอะไรประมาณนี้นะครับ ผมมีหลายตัวมากเลย งั้นผมก็เลยแถมนี่ตัวนี้เปิดไฟได้ ผมก็เลยจะแถมให้เลยแล้วกันนะครับ นี่ครับ นี่นะครับผม ของที่ผู้ติดต่อสั่งซื้อ จะได้รับทั้งหมดถ้าเกิดสั่งซื้อของจากผมนะครับ หรือแลกของกับผมนะครับ แลกเป็น Ps3เนี่ยนะครับผม คลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อยประมาณสัก6นาทีกว่าๆได้แล้วมั้งครับเนี่ย ยังไงก็ต้องขอขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับ ที่รับตามผมมาตลอด See you again later day ครับ เจอปืน เจอกันนั่นแหละครับ ถ้าเกิดติดต่อสั่งซื้อก็เจอกันแน่ครับ ผมลืมบอกไป ผมชื่อไผ่นะครับผมชื่อเล่นนะครับ ไผ่ก็ไผ่นะครับชื่อเรียกไผ่ก็ได้ครับ บ้านผมอยู่ซอยลงน้ำแข็ง ถ้าเกิดใครซอยลงน้ำแข็งจังหวัดนนทบุรี เนี่ยแหละครับ ถ้าเกิดใครสะดวกยังไงก็ติดต่อบอกผมได้เลยนะครับ เรื่องโอนเงินผมไม่แนะนำนะครับ มันลำบากไปสักนิดสักหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดโอนเงินมาอาจจะมีการไปแบบไม่เชื่อใจกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยแนะนำให้เป็นการนัดเจอกันเลยดีกว่านะครับผม 086085 ไม่ใช่ครับ ผิดเบอร์ อันนั้นเบอร์เก่า 0850554829 ติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะครับผม เกมแถมให้แน่นอนครับ 20 แผ่น จอยสติ๊กแถมให้อยู่แล้วนะครับผม ยังไงก็ ถ้าเกิดเป็นเงินก็ผมก็จะเอาไปซื้อ Ps3นั่นแหละครับ สุดท้ายผมก็ต้องซื้อ Ps3มาให้ได้นะครับ ถ้ายังไงก็ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับที่รับชม ขอบคุณที่รับชมมาตลอดคลิปเลยนะครับ อาจจะนานไปหน่อย ผมอาจจะบ่นงงงิงงงงิงงงงิง เดี๋ยวก็ฟังกันจนจบก็ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับผม